ปกติในวิดีโอเกมถ้าหากว่าเราทำ Objective บางอย่างที่ทางตัวเกมเนี่ยตั้งเอาไว้ เราเองนะครับมักจะได้รับของรางวัลสุดพิเศษที่อาจจะหาไม่ได้ที่ไหนเลย หรือมันอาจจะเป็น Easter egg สิ่งพิเศษพิเศษที่ผู้พัฒนาซ่อนไว้ก็อยู่ในข่ายเดียวกันครับ แต่มันก็มีบางเกมนะครับที่ถ้าหากผู้เล่นเนี่ยดันไปทำอะไรที่พฤติกรรมไม่ค่อยดี หรือทำอะไรที่มันผิดแปลกต่อที่ตัวเกมเขาตั้งไว้ เกมพวกนั้นเนี่ยครับอาจจะมีการแก้เผ็ด มีการแกล้งคุณหรือว่าลงโทษคุณได้ ให้คุณเนี่ยเจ็บแสบถึงทรวงเลยทีเดียว ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาพบกับเกมที่จะลงโทษคุณ ถ้าหากว่าคุณทำนิสัยไม่ดี และก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้นะครับผมอ้างอิงมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศ ซึ่งถ้าหากว่ามันผิดพลาดประการใดกับผมก็ต้องขออภัยด้วยครับ และก่อนที่เราจะไปชมกันผมก็ฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ โอเค ไปชมกันเลย Salt and Sanctuary Salt and Sanctuary เป็นเกมแนวแอคชั่น RPG Platformer ครับ ที่มีกลิ่นอายคล้ายๆกับเกม Castlevania หรือว่า Metroid ซึ่งธีมของตัวเกมนะครับจะมีความหม่นๆ มีความเป็นยุคกลาง และก็จุดเด่นก็คือความยากของตัวเกม ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมสไตล์ Dark Souls เลย ซึ่งเกมนี้เนี่ยครับมันจะเล่นประเด็นเกี่ยวกับลัทธิต่างๆ ด้วย ซึ่งมันก็จะมีสถานที่ที่เป็นโบสถ์ที่มีลัทธิต่างๆ ปกครองอยู่ และคุณเนี่ยครับสามารถฆ่าล้างโบสถ์พวกนี้ได้ ซึ่งถ้าหากว่าคุณใช้ไอเทมอย่าง Stain Page มันจะเป็นเหมือนการดูหมิ่นต่อลัทธิและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ ซึ่งมันจะทำให้ NPC ทั้งหมดที่อยู่ในโบสถ์นะครับกลายเป็นศัตรูของคุณ และจะมีการเรียกผู้พิทักษ์ออกมาโจมตีคุณอีก แต่ถ้าหากว่าคุณเจ๋งพอสามารถจัดการศัตรูได้หมดเนี่ย คุณก็จะกลายเป็นเจ้าของโบสถ์ทันที Fallout 2 Fallout 2 คือเกมที่มีธีมยุคหลังหายนะครั้งใหญ่จากสงครามนิวเคลียร์ ซึ่งตัวเกมมีจุดเด่นในเรื่องของการเลือกคำตอบในบทสนทนาในแต่ละครั้ง ที่มันจะมีผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน มีค่าความชอบความโกรธของ NPC แต่ละตัว และในเกมนี้นะครับมันก็จะมีตัวละครหนึ่งที่ชื่อว่าดร.ทรอยที่เขาเนี่ยครับเป็นหัวหน้าทีมแพทย์ ซึ่งปกติเราเนี่ยครับสามารถไปหาเขาได้ตลอดเวลาเพื่อทำการฟื้นฟูเลือด หรือกำจัดการปนเปื้อนของรังสีอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันจะมีในเรื่องหนึ่งเนี่ยครับที่ทางดร.ทรอยเนี่ยวานให้เราไปเอาตัวอย่างยาที่สำคัญตัวหนึ่งของเขา ซึ่งเราเนี่ยครับก็สามารถที่จะไปเอายาตัวนี้แล้วก็มาส่งให้เขาได้ แต่ว่ามันก็จะมี choice หนึ่งนะครับที่เราเนี่ยสามารถขู่เขาเอาเรื่องของยาตัวนี้มาแบล็กเมย์เขาได้ สามารถเรียกค่าปิดปากได้จำนวนมหาศาล แต่ภายหลังถ้าหากว่าคุณเนี่ยเผลอกลับไปรักษากับดร.ทรอยอีกครั้ง ดร.ทรอยเนี่ยครับจะทำการแก้แค้นเรา โดยฉีดสารโซเดียมไตเอทิลีนที่เป็นสารที่มีจุดเดือดสูง แล้วเขาก็พูดสมน้ำหน้าเราว่าเราไปแบล็กเมย์เขา ซึ่งสุดท้ายร่างกายของเราก็ระเบิดตัวแตกตาย Saints Row Saints Row เป็นเกมแนว Open World สไตล์อาชญากรรมแนวแก๊งสเตอร์คล้ายๆ GTA ซึ่งตัวเกมก็ค่อนข้างได้รับความนิยมอยู่พอสมควรเลย ซึ่งเกม 2 ภาคแรกนะครับมันจะค่อนข้างมีความเป็นแก๊งสเตอร์ดูซีเรียสซีเรียสหน่อย ก่อนที่ภาค 3 ภาค 4 มันจะดูบ้าๆบอๆนะ และในเกม Saints Row ภาคแรกนะครับมันก็จะมีระบบตัวหนึ่งที่เราเนี่ยสามารถไปกู้เงินที่บริษัทที่ชื่อว่า First Bond Loan ได้ เพื่อเอาเงินไปใช้จ่ายสิ่งต่างๆ แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยครับไม่ยอมคืนเงินที่จ่ายไปสักที มีคนจากบริษัทโทรมาทวงก็ไม่ยอมคืนเงิน จนสุดท้ายนะครับทางบริษัทนี้จะทำการไล่ล่าคุณ ไล่ล่าคุณอย่างไม่ลดละไม่สนอะไรทั้งนั้น เริ่มจากเบาๆไปจนถึงหนักๆ และต่อให้คุณนะครับฆ่าพวกเขาได้ ทางบริษัทก็จะกลับมาไล่ล่าคุณเหมือนเดิม จนกว่าคุณจะคืนเงิน Mega Man Legend Mega Man Legend คือเกมแนว 3D เกมแรกของแฟรนไชส์ Mega Man หรือว่า Rockman เลยทีเดียว มันเป็นเกมที่ฉีกกฎเกณฑ์เดิมๆของซีรีส์นี้ ตัวเกมมีแนวเกมกึ่งๆ Open World มีพื้นที่มากมายให้เดินได้อย่างอิสระ แต่ก็อย่างที่รู้กันครับว่าพอมันเป็นเกม Open World เนี่ยเหล่าผู้เล่นก็น่าจะชอบทำอะไรแผลงๆ เช่นทำร้ายสัตว์ต่างๆในเมือง ทำลายของทรัพย์สินต่างๆ หรือว่าหนักมากๆก็คือ การทำลายเรือเหาะที่จอดเทียบท่า หรือว่าการไปชิงเงินจากโจรที่ปล้นธนาคารมาเป็นของตัวเอง ซึ่งผลลัพธ์ก็คือชุดเกราะของผู้เล่นนะครับจะกลายเป็นสีดำ และมันก็จะมีการปิดกั้นฟีเจอร์บางอย่างไม่ให้เราใช้งานได้ หรือบางทีมันหนักถึงขนาดที่ว่าเราเนี่ยครับจะไม่สามารถพูดคุยกับ NPC บางคนได้อีกเลยตลอดกาล Elder Scrolls 5 Skyrim ถ้าให้พูดถึงเกมแนว RPG ชื่อดังและก็เป็นที่พูดถึงมากๆ มันก็คงหนีไม่พ้นซีรีส์แฟรนไชส์ชื่อดังอย่าง The Elder Scrolls และในเกมภาค 5 อย่าง Skyrim เนี่ยครับผู้เล่นที่เคยเล่นเกมเนี้ยก็น่าจะเคยพบเจอเหตุการณ์นี้กันมาบ้าง ก็คือเวลาที่เราเนี่ยครับเดินทางไปยังเมืองต่างๆ ชาวบ้านส่วนใหญ่นะครับก็จะมีการเลี้ยงไก่กันทำฟาร์มปศุสัตว์ต่างๆ และถ้าหากว่าเราเนี่ยครับเผลอไปฆ่าไก่พวกนั้น แม้จะตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจก็ตาม ชาวบ้านทั้งเมืองนะครับย้ำว่าทั้งเมืองนะเขาจะหยิบอาวุธสารพัดทั้งมีดขวานหรืออะไรก็ตามเนี่ยแห่มาไล่กระทืบคิดบัญชีกับเราเลย นอกจากนี้บางครั้งการทำร้ายพ่อค้าหรือว่าพวก NPC เนี่ยเราก็อาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้เช่นกันครับ Rune Factory Frontier Rune Factory Frontier เป็นเกมแนว Simulator ที่ผสมผสานกับความเป็นเกม JRPG ของญี่ปุ่น รวมถึงระบบจีบสาวก็มีเหมือนกัน และประเด็นมันก็อยู่ที่ไอ้ระบบจีบสาวนี่แหละครับ ถ้าหากว่าเราเนี่ยครับทำการจีบสาวคนหนึ่งจนถึงขั้นแต่งงานไปแล้วเนี่ย และถ้าหากว่าเราเนี่ยครับเผลอไปนอกใจ เผลอไปทำตัวเจ้าชู้ใส่ตัวละครคนอื่น เราก็จะโดนคนเหล่านั้นปฏิเสธ บางทีอาจจะโดนตบหน้าเลยด้วย และตัวเกมก็จะให้บทลงโทษที่หนักหนาแก่เราด้วย คือเราจะมี HP เหลือแค่ 1 แต้มเท่านั้น แล้วก็ RP อยู่ที่ 0 เท่านั้นยังไม่พอนะครับ อัตราการเพิ่มผลผลิตของเราก็ลดลงไปในระดับหนึ่งเลย ใครจะคิดมีชู้ก็ต้องระวังตัวนะ โปเกมอน Mystery Dungeon โปเกมอน Mystery Dungeon ถือว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์เกมที่ได้รับความนิยมอยู่ในช่วงหนึ่งเลย เพราะตัวเกมมีอิสระและก็ฟีเจอร์มากมายถูกใจผู้เล่น และตัวเกมนะครับก็มีฟีเจอร์หนึ่งที่ชื่อว่า k k o n Shop ที่จะเป็นร้านค้าที่เกิดแบบสุ่มเพื่อให้ผู้เล่นนะครับสามารถซื้อไอเทมฟื้นฟูพลัง หรือว่าไอเทมต่างๆได้ และการขายของของร้านนี้นะครับก็จะเป็นการที่พวกเขาเนี่ยจะวางของต่างๆไว้ที่ตารางสีส้ม ให้เราเนี่ยครับเลือกหยิบแล้วก็เอาไปจ่ายเงิน แต่ว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยดันไปกดใช้ของพวกนี้ก่อนจ่ายเงิน หรือว่าปฏิเสธที่จะจ่ายเงินพวกเขา เจ้าโปเกมอนเจ้าของร้านเนี่ยก็จะโกรธมากแล้วก็ตามเรียกพรรคพวกมาโจมตีเรา และ monster พวกนี้โหดมาก ถ้าของไม่ถึงจริงๆเนี่ยโดนชุดเดียวตายเลย EverQuest 2 EverQuest 2 เป็นเกมแนว MMORPG ของทาง Sony ที่เปิดให้บริการในช่วงปี 2004 ซึ่งมันก็เป็นเกมแนวเก็บเลเวลสไตล์ยุโรปที่ทุกท่านเคยเห็นกันมาแหละ และแน่นอนว่าเกมเก็บเลเวลพวกนี้นะครับมันก็จะชอบมีคนที่ชอบใช้โปรแกรมโกงหรือว่าทำอะไรผิดกฎ ซึ่งตัวเกมก็จะมีการแบนคนพวกนี้เป็นเรื่องปกติ แต่ว่ามันก็มีบางคนนะที่ฉันไม่แคร์โดนแบนก็สร้างตัวใหม่มาเล่นต่อมาใช้โปรแกรมโกงต่อ และทางตัวเกม EverQuest นะครับก็ได้ทำการแก้เผ็ดคนเหล่านี้ ในการส่งคนพวกนี้นะครับไปเซิร์ฟเวอร์คุก ซึ่งคนที่อยู่ในเซิร์ฟนี้นะครับจะไม่สามารถหนีไปไหนได้ และถ้าหากใครอยากจะกลับไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ปกตินะครับคุณก็จะต้องทำการจ่ายเงินให้แก่ผู้พัฒนาเพื่อให้คุณได้กลับเข้าไป เพราะว่าเมื่อก่อนเกมนี้นะครับมันเป็นเกมที่ต้องเสียตังค์ซื้อ ก่อนที่ภายหลังมันจะเปิดให้เล่นฟรี คือมันก็มีบางเกมนะครับที่ผู้พัฒนาเนี่ยใส่การแกล้งผู้เล่นเข้ามาเพื่อเป็นสีสัน เพื่ออาจจะให้เกมของเขาเนี่ยมีความแตกต่างจากเกมอื่นๆในแนวเดียวกัน หรือว่าให้มันถูกพูดถึงนานเท่านาน หรือว่าบางเกมนะครับก็อาจจะใส่มาเพื่ออยากจะให้แง่คิด อยากจะสั่งสอนเราโดยตรง อาจจะให้แง่คิดทางอ้อมกับเรา เพื่อไม่อยากให้เราเป็นขโมย เพื่อไม่อยากให้เราเจ้าชู้อะไรแบบนี้ ซึ่งสุดท้ายโดยรวมนะครับมันก็คือสีสันของเกมนั่นแหละ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปนี้กันก่อนดีกว่า และก็ต้องบอกอีกครั้งนะครับว่าคลิปนี้นะครับผมอ้างอิงมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศ ถ้าหากว่ามันผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกใจใครเนี่ย ผมก็ต้องฝากขออภัยไว้ด้วยครับ และถ้าหากว่าใครชอบใจคลิปนี้นะครับผมก็ฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยครับ เราจะก้าวเข้าสู่แสน sub ด้วยกัน และวันนี้ก็ผมบาสก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ